แม่ยุ้ยฟ้องด้วยภาพแซวน้องตะวันไม่ต้องเอาพ่อมาหมดก็ได้ลูก เฮอลูกสาวกันแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่ายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมกันเลยทีเดียว สำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงยุ้ย จีรนันท์กับสามีธันน์ ธนากร ที่เพิ่งได้อุ้มลูกสาวคนแรกเด็กหญิงพราวตะวันหรือน้องตะวัน ที่เพิ่งลืมตาดูโลกไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา เมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของคุณแม่ยุ้ยและพ่อธันน์นั้น ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยภาพความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องพราวตะวันทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ยิ่งล่าสุดแม่ยุ้ยนั้นก็ได้โพสต์ภาพเทียบชัดๆ ความเหมือนของพ่อลูก พร้อมระบุว่า รอยยิ้มและแววตากรุ้มกริ่มนั้น ไม่ต้องเอาพ่อมาหมดก็ได้นะตะวัน แล้วทุกคนเห็นตรงกับแม่ยุ้ยเขาไหมคะ ว่ารอยยิ้มกุ้มกริ่มเนี่ยได้พ่อมาเต็มๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ